สวัสดีครับ บรรดา ชาว YouTube ทุกท่านครับสวัสดีครับ ช่องวัดบึงบ้านสวนนะฮะแล้วทายกวัดบึงนะครับช่องทายกวัดบึงนะฮะ เดี๋ยวทีนี้ซ้อนนะ ขออนุญาตกินซ้อนเนอะนะฮะเพราะว่าเล็บมันสั้นนะเล็บมันสั้น นะขออนุญาตกินซ้อนนะฮะน้องนะ นี้เราก็จะมาชม กินซอยจุนะเนี่ยน้องนะ เห็นไหมน้อง เนื้อเนื้อซื้อมาจากในของถมนะ อ่าในราคาเก้าสิบบาทนะฮะในน้องนะ ให้ให้ให้ เอฟ ซี ได้ ได้ดูกัน นะอันนี้เป็น น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มพริกสด นะ นี่น้ำจิ้มพริกสดนะพี่น้องนะ ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมือทานนะครับพี่น้องนะเราจะเริ่มลงมือกินซอยจุนะนะ พูดถึงกินซอยจุพี่น้องนะแต่อีสานเนี่ยเขาเขากินเนื้อดิบ แต่ที่สุโขทัยไม่เอานะเนื้อดิบนะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด สิบเก้า หรือว่าช่วง ไวรัสโคโรนานะครับนะ เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จถ่านก่อนแป๊บ นะครับต่อเลยครับนะ เมื่อกี้ก็ ชาร์จถ่านต่อนะครับนี้เราก็มา เราจะเริ่มกินซอยจุนะฮะ ครับ นี่นี่ไส้ไส้งัวนะ นะเอาคำแรกเลยนะคำแรกเลยนะ นะคำแรกเลย นะ พร้อมกับพริกเผ็ดเผ็ดโอ้แซ่บมากเลยนะ นึกนึกนึกอยากจะกินน้ำลายไหล <laughs> เนาะกินเรื่อยๆกินแล้วน้ำลายไหลนะครับอ่ะอ่ะเอาลงมือกันเลยครับลงมือกันเลย อืมขอไฟขึ้นบน อืม อืมแซ่บนะแซ่บนะ อืม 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 เรากินซอยจุกัน กินซอยจุนะฮะกับเราก็คงใช้ช่องของทายกวัดบึงครับพี่น้อง ช่องวัดสันเตี้ยสุโขทัยนี่ยังต้องต้องรอรหัส ต้องรอรหัสผ่าน นี่จะทำการลงได้นะพี่น้องนะ คำที่สองนะครับนี้ อันนี้พุงวัวนะครับเนี่ยเผ็ดมากเลยครับ เนี่ยเนาะเผ็ดมาก อืม อืม เดี๋ยวพี่น้องนะโอ้ จะสามมันใหญ่ไปหน่อยนะสามมันใหญ่ไปหน่อย เนี่ยนะคำที่สองเนี่ย อืมอ่าดูเนี่ยดูเนี่ย จะต้มนานๆนะ ที่ คนเราเนี่ยกินเนื้อเนี่ย คนเราก็กินเนื้อเหมือนกัน แต่ว่าการกินเนี่ยการกินไม่เหมือนกันนะนะนะการกินการกินไม่เหมือนกัน นะ เกิดมาแล้วก็เราก็ต้องกินเนื้อนะ แต่แถวแถวเมืองนอกเขาจะทำเป็นสเต็กมั่งอะไรมั่งนะครับนะแถวอีสานนี่เขาจะทานสดๆเลยทานดิบๆเลยนะครับพี่น้องนะ แต่ที่สุโขทัยนี่ไม่มีที่จะทานเนื้อดิบเนี่ย นะถึงจะหมด ไวโควิด สิบเก้า เนี่ยโควิดไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ เราก็สู้เราทานสุกดีกว่านี่น้องนะทานสุกกันแน่นอนนะ ถ้าทานสุกกันแน่นอนนะครับเนี่ยนี่ปอดนะครับ ต่อไปพุงครับ นี่พุง อืมเห็นไหม เนี่ยผมก็ออกออกอาการเผ็ดกันนะเหือออกแล้วนะครับพี่น้องนะ ผมไม่กล้าถอดเสื้อหรอกพี่น้องผมผมอายุ เอฟ ซี พูดถึงพูดถึงการทำช่อง YouTube นะพี่น้องนะพูดถึงการทำช่อง YouTube เนี่ยเราก็จะมีกฎระเบียบ นะจะมีกฎระเบียบ นะ ที่ในการทำช่อง YouTube เนี่ยเราจะ ไปเป็นลาม่าเงี้ยไม่ได้ไม่เอานะพี่น้องนะลาม่าไม่ได้ เพราะว่าเราต้องต้องเคารพกฎกติกากฎทรบคอมพิวเตอร์อะไรพี่น้องนะ กฎทรบคอมพิวเตอร์เนี่ยมัน นะ ขั้นที่มีสิทธิ์การปิดช่องได้เลยนะพี่น้องนะขั้นปิดช่องเลยนะ ต่อไปคำที่ห้านะคำที่ห้า อืม มันมันก็มีรสชาตินะถ้าถ้ามีดีถ้าหน่อยก็ขมด้วยนะพี่น้องเนาะ อืม แต่พี่น้องจะชม กินซอยจุรอบต่อไปนะ ก็จะเป็นหน้าที่ของช่องอ่าทายกวัดบึงนะ หรือวัดบึงบ้านสวนนะครับพี่น้อง จานเนี้ย ไส้ชิ้นต่อไป นี่ผมเรียกใส่พริกนะ นี่นี่พุงครับพุงนี่จะจิ้มพร้อมกับพริก เนี่ย ตัวจะมอมหน่อยนะขออภัย อืม อืมอืม แล้วก็ทำเพื่อ เอฟ ซี อยู่แล้วนะทำเพื่อ เอฟ ซี อยู่แล้ว แล้วก็ให้ อ่ากับ เอฟ ซี ได้ เนื้อมันจะเหนียวหน่อยนะถ้าอ่า เอฟ ซี นะเนื้อจะเหนียวหน่อย ตักมาแล้วพริกเยอะ เดี๋ยวตอนนี้กินซอยจุก่อน การกินเนื้อเนี่ยมันไม่เหมือนกันพี่น้องนะ บางคนกินดิบบางคนก็จะยำดิบ แล้วก็ขอฝากไปว่า เอฟ ซี ทุกคนเนี่ย ทานเนื้อดิบไม่ดีนะพี่น้องนะเพศลูกดิบลูกอะไรเนี่ยมันไม่ดีอ่ะ มันมันไม่ดีกับสุขภาพใช่ไหม อืม ถ้าทานลูกดิบไปมันก็ไม่ดีนะพี่น้องนะมันมันก็ดีไม่ดีกับสุขภาพอ่า ถ้าทานสุกๆเนี่ยไม่ไม่ไม่มีอันตราย ต่อไปจุอันนี้อีกชิ้นหนึ่งครับ เป็นพุงนะครับ พุงเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม กล้องโฟกัสเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยนี่พุงนะพี่น้องนะอ่า อืม เดี๋ยวมีไหมเดี๋ยว ตักเพิ่มอีก นิดนึง แล้วต่อต่อไปจะจุตับ อืม เจอพุงก็ ดันลอยมาเนาะ ตับสักสองชิ้นพอ อืม อ่ะเอาแล้วครับ อืม อืม ได้แล้วหาว่าผมหยิงฟันนะไม่ใช่ เพราะว่า พวกพริกพวกรังติดนะครับนี่นี่ตับหวานๆนะตับหวานๆ ผสมพริกเผ็ดๆเลย เห็นไหมนี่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 ที่ตับนะพี่น้องนะนี่ตับนะนะ เอฟ ซี อืมร้อนหน่อย อืม มันจะออกมันมันนะนะ ขออภัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟันแป๊บนึง ต่อไปไส้ต่อไปไส้นะ เอฟ ซี ต่อไปไส้ นะ เดี๋ยวเดี๋ยวรีบกินหน่อยเดี๋ยวจะหมดเวลาเดี๋ยวจะหมดเวลาก่อน แล้วข้าวเคียงก็ดัง แล้วก็อาจจะลามากกันไม่ได้ ข้าวเคียงจะดัง เป็นไงที่เกียจลาม่า แล้วก็โดนพี่ชายลามาที่หนักเลยนะฮะไม่ได้เลยหนักเกรงใจเขาเนาะ เกรงใจเขาบ้างเนาะเขาดังก็ปล่อยเขาไปนะครับนะ คนข้างบ้านเนี่ยก็เป็นคนใกล้บ้านเนี่ยแหละพี่น้องนะเขาดังฟังชัดกันเอง นะ นะเขาดังแบบบ้านสะเทือนนะ บางทีก็จะโกนดังก็ได้อะไรบ้าง นะ นี่เราก็แบบไม่กระทบถึงใครนะพี่น้องนะ ไม่กระทบถึงใคร ไม่ใช่เคี่ยวนานนะครับเรารีบคืน เพราะว่าเก่งเวลาเวลาจะไม่พอ อืม อ่าทำนี้แล้วเนาะ ซึ่ง การ กินเนื้อเนี่ยมันก็มันก็ไม่ค่อยจะเหมือนกันนะนะ นะ บางคนก็ไปกินเป็นสเต็กมั่งบางทีก็ไปแกงอ่อมมั่งอะไรมั่งใช่ไหม นะ บางคนก็ไปแกงอ่อมแกงอะไร นะ เดี๋ยวรอให้ผมมีตังค์ก่อนนะนะเพราะว่าวันนี้ผมไปทำพร้อมเพย์ ที่ธนาคารออมสินนะ จะได้ตังค์มาแล้วเนี่ยก็กินซอยจุนี่เราจะ กันซัดกันหนึ่งชั่วโมงเต็มเลยนะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะ อืม เอาให้ ให้ เอฟ ซี เนี่ย ให้กำลังใจ นะ ไม่ใช่แล้วผมก็อยู่คนเดียว นะ ผมก็อยู่คนเดียว นะพ่อสวิงแม่ทองใบก็ เขาก็ตายจากไปแล้วนะ เมื่อเมื่อถึงเวลาเขาเขาก็ไป นะ เพราะว่าชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอนใช่ไหม นะชีวิตคนเราก็ไม่แน่นอน นะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งไม่แน่ไม่นอนครับนะ นะพ่อก็เป็นมะเร็งคอนะพ่อนะ พ่อผมนะเป็นมะเร็งคอ ส่วนแม่เนี่ยเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย นะผมจะเล่าให้ฟัง ความความเป็นมาของชีวิตของผมเนี่ย ตั้งแต่ผมเล็กๆมาเนี่ย ผม อยู่กับพ่อกับแม่ตลอดมาตั้งแต่ผมตัวน้อยๆอะพี่น้องนะตั้งแต่ผมเกิดมา ผมเกิดมานะผมเกิดมาไม่เหมือนใคร นะใช่ไหม ผมเกิดมาไม่เหมือนใคร แต่ผมเกิดเนี่ยกกปูอะพี่น้องนะ กกต้นปูเลยพี่น้องผมไม่ได้เกิดที่บ้าน มีใครแล้วที่จะเล่าให้ฟังพ่อแม่ อ่ะเดี๋ยวผม กินซอยจุไปด้วยแล้วเล่าให้ฟังด้วยนะ อืม สมัยนั้นมีพ่อมีแม่ มีพี่สาวคนโต คือพี่บอย นะพี่บอยก็เสียชีวิตไปแล้ว สาเหตุการตายเพราะอะไรพี่บอยนะ เล่าให้ฟัง นะถ้าพี่โค้ดดู เอฟ ซี ถ้าพี่โค้ดดูก็จังจริงใจจูก็จะเล่าให้ฟังด้วยถ้าพี่โค้ดพี่เพน นะพี่เต๋ยนะพี่เต๋ยพี่นิดอ่าพี่นุชนะ เปิด เอฟ ซี อ่าถ้าเปิดช่อง YouTube จังเนี่ย ก็มา ก็ ให้กำลังใจด้วยนะพี่เต๋ยนะ แล้วก็ พี่นุช แล้วก็ พี่โค้ดกับพี่เพน แล้วก็น้องน็อต อ่าแล้วก็หลานอีกคน นะให้กำลังใจ อ่าแล้วถ้าสมมุติว่า เยาวพันธุ์เปิดจัง นะน้าก็อยู่ลำบากมากเลยนะน้าอยู่ลำบาก นะเพราะเยาวพันธุ์หลานสาวผมก็เลี้ยงมาเหมือนกันนะ นะขั้นลำบากขนาดไหนนะ ผลเปผลอะไรให้มั่งก็จะเล็กนะนะ ที่ผมเกิดมานะครับนะ พี่สาวก็ครั้งแรกนะเขามีครบ อ่า หนึ่ง หนึ่งก็พี่วอย อ่าลงมาก็พี่ตอกนะพี่ชายผมเนี่ยนะพี่ตอกเนี่ยพี่ชายผม เสร็จแล้วก็มา เอ่อพี่สาวแล้วพี่วันเพ็ญบุญเพชรนะ นะ แล้วก็มา อ่าคุณไพศาลที่เป็นพี่ชายผมนะฮะ นะผมก็เป็นรองของไพศาลจริง กลับมาหลังจากจากนั้นนะพี่น้องนะ น้องชายอีกคน มันก็เกิดไม่เหมือนเขาเหมือนกันน้องชายอีกคน ก็ชื่อว่าบำรุง บำรุงบุญเพชรนะ เป็นเป็นน้องชายคนเล็กผม นะ ทั้งหมดครอบครัวผมเนี่ยมีหกคนนะพี่น้องนะ มีหกท่าน นะ หนึ่งพี่วอย สองพี่ตอก สามพี่พี่สาวหรือพี่วันเพ็ญบุญเพชร สี่ไพศาล ห้าผม หกบำรุง ครอบครัวนี้ครอบครัวบุญเพชรมีมีหกคน นะ พี่บอยเสียชีวิตก็เหลือแค่ห้าคน นะเห็นไหม พี่บอยเสียชีวิตก็เหลือแค่ห้าคน นะพอดี อ่าขอบใจนะเหมงนะ ที่ซื้อบ้านของพี่วันเพ็ญ ให้กับน้าอยู่ ให้น้าอาศัย ก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย นะถูกหวยรวยลอตเตอรี่ต่อไป ถ้าพี่น้องมีศรัทธา นะ จะร่วมบูรณะเมรุของวัดบึงนะ มา ที่วัดบึงนะครับโดยเฉพาะเมมนั้นก็ใช้เตาถ่านเหมือนเดิม นะ ที่วัดคลองตะเคียนก็ถ้าทุบเตาครั้งนี้ก็ ก็จะเป็นเตาไร้มลพิษ นะเตาเผาศพไร้มลพิษหรือว่า เตาน้ำมัน นะที่วัดคลองตะเคียนนะนะถ้าทุบเตานี้ก็เป็นเตาน้ำมันเลยอ่า เดี๋ยวที่ที่วัดตันเตี้ยนะก็จะเป็นช่องของวัดตันเตี้ยสุโขทัยเดี๋ยวก่อนก็จะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเรารอให้ เอฟ ซี เยอะๆก่อนนะ ถ้าถ่ายเยอะมันก็ไม่สามารถที่จะลงได้นะครับนะ แล้วต้องให้กดรหัสอะไรมั่งอะไรมั่งหลายเรื่อง ของช่องวัดตันเตี้ยนะพี่น้องนะ ช่องวัดตันเตี้ยเนี่ยเพิ่งจะเปิดใหม่ นะผมมา ย้ายชื่อย้ายอีเมล Gmail ใหม่หมดนะ ครั้งแรกเป็นช่องวัดตันเตี้ยสามัคคีธรรม นะ นะครั้งนี้ก็มาเป็นช่องวัดตันเตี้ยสุโขทัย นะ เป็นช่อง YouTube น้องใหม่ อย่าลืมนะครับ อืม ครับ เรียบร้อยครับหมดแล้วเรียบร้อย นะเดี๋ยวรอผมเคี่ยวก่อนนะ ก็ขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะปาดเหนือเหงื่อออก ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ สักการะเอออุปการะกับผมเนี่ยนะ ซึ่ง ผมเนี่ยเป็นคนที่ห้า ของ อท้องของแม่ทองใบนะครับ ผมเป็นคนที่ห้า ผมเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตอนนี้ผมว่าอายุสี่สิบหกปี เหลือเหลืออีกอีกสิบห้าปีผมก็หกสิบแล้วพี่น้องนะ การเป็นมา อย่างไร ให้ ธรรมดาพี่น้องทุกท่าน ขอให้ท่านจงโชคดี ตลอด ทั้งปีเก่าและปีใหม่ ให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงโชคดีและขอขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต นะเอา เดี๋ยวน้ำจะเอาไม่ยกขวดดื่มนะพี่น้องนะไม่ยกขวดดื่ม นะจะจะลินเอาเรากินน้ำก่อน น้ำคือปิดท้ายรายการ สำหรับน้ำเนี่ยเป็นเป็นปัจจัยหลัก นะ ซึ่งในการกินเข้าไปนะครับ เป็นปัจจัยหลักแล้วก็เป็นที่ส่วนกลาง นะให้ กับ เอฟ ซี ได้ชมกัน นะครับ วันนี้คลิปกินซอยจุ จากช่อง ไขมันติดปากนะ น้ำก็ไหลลงไปในในเสื้อเลย นะ นะเครื่องดื่ม F นะเครื่องดื่ม F นะบริษัทดูแล้วก็ อ่าโฆษณาได้เลยนะโฆษณาได้เลยในช่อง YouTube F F เครื่องดื่ม F F Cola นะ เครื่องดื่ม F Cola อันนี้น้ำน้ำเนสเล่นะ อ่าโฆษณาให้แล้วนะ นะ นะ อ่าน้ำมะนาวแท้อสลนะอสลน้ำมะนาวแท้ นะ ต่อไป นะ น้ำส้มสายชูกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์กาภูเขาทอง กาภูเขาทองนะ อ่า น้ำมันพืชมรกต นะรับรองจะติดใจน้ำมันพืชมรกต นะ สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ อ่ากดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะฮะให้กับช่องทายกวัดบึงนะครับ วันนี้จบคลิปนี้รีวิวกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ